ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะงวดที่ผ่านมางวดวันที่1กันยายน2566พระอาจารย์ให้แบบนี้นะคะคลิปแรกนะคะ เลข2โตของเพิ่นกับเลข3โตนี่จะเป็นคนละสูตรเด้อค่ะนะคะจะไปเข้าสูตร3โตเพิ่นให้783นะคะมันออกข้างหน้าถ้าคนซื้อเป็นอาจจะเป็น8 387 378จังซี่นะคะแต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายก็ ให้81ออก91นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาอีกแล้วนะคะให้ต้องงวดให้หน่อยๆแน่นๆนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ร่มโพธิ์งวดวันที่1กันยายน2566นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ พระอาจารย์ขอโทษหลายๆเด้อค่ะพระอาจารย์โทรมานนทิยาบ่ได้รับสายเฮ็ดกับข้าวอยู่ค่ะ
เป็นหยังฝนตกบ่
ฝนบ่ตก2มื้อแล้วค่ะ
สบายบ่
สำบายดีค่ะบ่เป็นหยังก็มีแต่เป็นหวัดนั่นล่ะฝนตก ค่ะ
นอนบ่
โอ้บ่หมานเลข91ก็บ่มักเลข78ของพ่อเวกก็บ่มักลืมเลย
เนี่ยก็ว่าเป็นทำบุญได้เพียง
บ่ มันค่ะมันบ่มักมันก็ซื้อบ่ได้คันสิซื้อไปทุกโตก็ตาหนึ่งก็บ่พอดอกค่ะก็ซื้อพอได้ฟังเพราะว่าซื้อหลายก็เงินเดือนบ่เหลือก็ท้อเวลาเฮ็ดงานเฮ็ดเหงาเงินบ่เหลือ ก็เลยซื้อเลือกเอาตัวใดมักก็ซื้อตัวใดบ่มักก็คือ
เดี๋ยว
ปล่อยให้มันออก
มึงบ่เสียงมึงเสียงตัวแล้วนะ
มันบ่มีเวลาเสี่ยงหรอกค่ะอาจารย์บางครั้งเสี่ยงถือโตมันก็บ่ฝัน
เออ ฝัน ฝันที่มันดีไหมเนี่ย เห็นบ่
ฮะ
ฝันที่ฝันดีอยู่มัน เน้นบ่เจอตัว
มันก็เป็นจังซั่นล่ะค่ะ งวดนี้พระอาจารย์เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
เน้นแล้ว
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เอาตัวเดียวก็เสีย
ฮะ
เอาตัวเดียวก็เสีย
เอาสูตรเดียวก่อนก็ได้ค่ะเอาหลาย เพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นทุนบ่หลาย FC เพิ่นก็มักน้อยๆเอาพระอาจารย์เอาชุดใดชุดที่ว่าที่มันเข้าบ่อยๆน่ะคิดว่าเป็นไปได้น่ะเอาปล่อยเลยค่ะ
มันหันก็เป็นไปได้อยู่แล้วมันเขาหนึ่งก็มีอยู่แต่ เขาหนึ่งก็ห้องบ่ได้ลง แต่ส่งไปเป็นสงวัดละเจ็ดในสองวัดนะ
ค่ะบ่ได้ลง
ส่งไปเป็นสงวัดแต่ว่าวันนี้ก็เสียวลง มันมีเล่นตัวเดียวแล้ว
เลขวิ่งเลขเด่นมีตัวเดียว
แมน โหลดด้วย
ตัว
ที่สามตัว สามจุด
วิ่งตัวใดค่ะพระอาจารย์
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ วิ่งบนล่างมันบ่ค่ะ
นี่ตัวเดียว
วิ่งบนล่างมันบ่ค่ะ
แมน
วิ่งศูนย์ตัวเดียว ผู้ใดอยากได้ก็รูดมันบ่
หลุดเลย
อ๋อรูดเลยรูดศูนย์ วิ่งรูด
80
80
70
70
60
60
แมน เน้นให้กะ70กับ60
เน้น70กับ60เลข3โตมีบ่ค่ะพระอาจารย์
มี258
258
417
417
มันเตรียมนอกเลยเลยก็เนี่ย
เลขหัวตะออกบอกบ่ได้ค่ะ
<laughs>
เพราะว่า
เอา อาจารย์มากันหนึ่งแม่
เลข3ตัวบ่ทันเน้น เพราะว่ามันการตัดสินใจนี่ยากเพราะว่าเลขพระอาจารย์เลข3ตัวกับเลข3ตัวกับเลข2ตัวยังให้บ่คือกันคนเบิ่งนี่ก็เขาผู้บ่เข้าใจนี่จะสับสน ถ้าลักษณะการถ้าเกิดเป็นอาจารย์อื่นเพิ่นจะให้ถ้าเป็น เน้น60กับ70หลักร้อยอาจจะเป็น570 170จังซี่นะคะแต่ว่า3ตัวของพระอาจารย์มันให้มากคนละทางเลยมันก็เลยการตัดสินใจของคนที่ลงทุนนี่ตัดสินใจยาก นะคะเพราะว่าให้หลักร้อยบ่คือกันหลักร้อยก็เลข2ตัวไปคนละทางนะคะตามนนทิยาสังเกตจังหวัดที่ผ่านมานี่มันก็ไปคนละทางนะคะ
แมนยูมันเป็นคนละ
มันจะบ่คือกันกับ อาจารย์ อื่นนะคะอาจารย์อื่นเพิ่นจะให้เลข3ตัวกับเลข2ตัวมันสิ ผิดกันแค่หลักร้อยแค่นั้นนะคะมันจะไปน้ำกันแต่ว่าของอาจารย์มันสิมาคนละทางผู้บ่เข้าใจคนใหม่เนี่ยจะงงเอ๊ะทำไมให้เลข2ตัวกับเลข3ตัวไปคนละทางเลยไม่เหมือนกัน นะคะ
อ๋ออยู่คนละสูตรดิ
คือนนทิยาถามที่ถามนี่ถามเพื่อ FC คนใหม่คนเก่าเขามา เพิ่นจะได้
อันนี้เป็นสูตร3ตัว
ค่ะ สูตร3ตัว สรุปว่ามีซ้ำนี่แมันบ่ค่ะพระอาจารย์ต้องงวดแล้วก็จะให้โค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งแมันบ่ค่ะ
แม่นนี่น้องให้2ทิศท่านล่ะ
นนทิยาทวนจากน้อยหนึ่งแนวทางของพระอาจารย์ร่มโพธิ์งวดวันที่16กันยายน2566เลขวิ่งเลขแลนวิ่งศูนย์ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างถ้าผู้ใด มีทุนจากน้อยก็สามารถรูดเล่นบ่ค่ะพระอาจารย์
รูดเลย
รูดศูนย์บนล่างจับคู่ให้ก็จะมี80 70 60 เน้นที่ 70 กับ 60 เลข 3 โตวก็จะมี 258 417 ตรงกันปะค่ะ
ตรง
อ้าวกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 เพิ่นก็มักจะให้ต้องงวดแบบนี้นะคะแล้วคลิปโค้งสุดท้ายนี่ก็จะเป็นเลขความฝันแล้วก็จะเน้นให้นะคะ จะให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนนทิยาทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ แนวทางของพระอาจารย์ร่มโพธิ์งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 เลขวิ่งเลขแลน0ตัวเดียว สามารถรูดได้บนล่างนะคะ จับคู่ให้80 70 60 รู้สึกว่าเพิ่นจะเอา0ไว้ท้ายนะคะ ตัวเน้นคือ 70 กับ 60 นะคะ เลข 3 ตัวให้มา 2 ชุดคือคนละสูตรเด้อค่ะ จะเป็นสูตร 3 ตัวคนละชุดกับสูตร 2 ตัวเป็น 258 417 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่นะคะ นนทิยากะให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขออวยพรให้พ่อแม่นนทิยากะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของพระอาจารย์นะคะโชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังค่ะ